สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ดวงการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจาะตามดาว อักษรเหล่านี้มีสิทธิ์นั่งเก้าอี้นายก ดวงการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โหรการเมืองชื่อดังอย่างอาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญ กล่าวในรายการไทยรัฐทอล์ก หลังถูกสอบถามถึงดวงการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกคนเก่าอยู่ครบวาระหรือไม่ และหากมีใหม่ บุคลิกคนแบบไหนถึงจะได้มีสิทธิ์นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆ แต่เป็นการอ้างอิงตามดาว ซึ่งเป็นเรื่องที่ชำนาญและแม่นยำที่สุดของโหรนั่นเอง คำถามแรก นายกรัฐมนตรีคนใหม่มาจากการเลือกตั้งไหม อาจารย์ตอบว่าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงก็จะมีนายกคนใหม่ มาจากการเลือกตั้งหรือแต่งตั้งมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้น คำถามถัดมารัฐบาลแห่งชาติมีสิทธิ์เป็นไปได้ไหม อาจารย์ตอบว่ารัฐบาลแห่งชาติอาจจะยากหน่อย แต่ว่าถ้าว่าด้วยการยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่นั้นก็เป็นไปตามครรลอง คำถามถัดมาแล้วนายกคนปัจจุบันจะอยู่ครบวาระครบสมัยหรือไม่ อาจารย์ตอบว่าอยู่ไม่ครบหรอก พระพฤหัสบอกตัวอักษรด้วยบอใบไม้ปอปา ผอพึ่งฟอฝา พอพานฟอฟัน พอสำเภามอม้า คนพวกนี้น่ะที่มีอักษรพวกนี้ก็มักจะเด่นมีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี อย่างไรก็ตามคนในรัฐบาลชุดเก่าที่มีอักษรพวกนี้ก็มีโอกาสนะ ผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกมชิงอำนาจไม่หยุด ลุ้นในลุ้น อยู่ๆจะมีนายกม้ามืดกอบกู้ชาติ เป็นคนที่ใครก็คาดไม่ถึง นายวันชัยสอนสิริให้สัมภาษณ์พิเศษกับทีมข่าวช่องแปด ผ่าดวงเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไล่ช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสองช่วง คือต้นปีถึงกลางปี และกลางปีถึงปลายปี โดยครึ่งปีแรก ดวงเมืองจะอยู่ในอิทธิพลของดวงดาว คือดาวราหูและมฤตยูทับดวงเมือง และยังมีดาวพฤหัสเป็นอริกับดวงเมือง ซึ่งมีผลทำให้บ้านเมืองนั้นอยู่ในภาวะขัดแย้ง บ้านเมืองยังไม่เข้าที่เข้าทาง ผู้มีอำนาจแข่งแย่งอำนาจ เป็นศัตรู ประเด็นการเลือกตั้งสรุปแล้วคนไทยจะได้เลือกตั้งในปี สองห้าหกหก หรือไม่ นายวันชัยระบุว่า อำนาจเก่ากำลังจะหมดไป ไม่น่าจะเกินเดือนมกราคม น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของผู้มีอำนาจ ซึ่งอาจจะเป็นในทางยุบสภาเพื่อให้มีการเลือกตั้งหรืออีกทางหนึ่งคือพรรคร่วมรัฐบาลอาจจะแสดงตนถอนตัว กลายเป็นปรากฏการณ์ช่วงโค้งสุดท้าย ซึ่งการสัมภาษณ์พิเศษนี้เกิดขึ้นก่อนความเคลื่อนไหวสำคัญสำคัญทั้งของพรรคภูมิใจไทยและเรื่องของบิ๊กสองพี่น้องแยกทางกันเดินคนละพรรค หมอปลายพรายกระซิบทำนายดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โดยท่านยมกระซิบให้ระวังในเรื่องของสึนามิ มีคำนี้ขึ้นมาเยอะ แต่ไม่เสียชีวิตเท่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ใช่สุมาตรา มันเปลี่ยนที่ เปลี่ยนรอยเลื่อน ไปเกิดที่อื่นที่คนน้อย อาจจะมีการเตือนภัย มันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้ง เพราะฉะนั้นน่ะ ต้องเตือนที่ไหนที่มีภูเขาไฟ ทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงาม แถบอินโดบาหลี อาจจะเที่ยวได้แค่กลางปี หลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้ และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆต้องระวัง ท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่าห้าครั้ง คำว่าแดนปลาดิบ และตรงที่เป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อน น้ำเย็น ตรงนั้นน่ะจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่ หรือรอยแตกใหญ่ รอยปะทุใหญ่ที่กระทบได้ไกล ส่วนที่ไทยนั้นอาจจะรู้สึกได้ถึงความสั่น แต่ไม่ตาย แต่เตือนเขื่อนจะแตกด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุง ท่านโยมบอกว่า จังหวัดที่มีสอเสือ มีต้นไม้เยอะ น้ำเยอะ ฝนตกหนัก และเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยว และอีกจังหวัดคือจังหวัดกอไก่ ท่านโยมให้คำใบ้มาเท่านี้ ส่วนเรื่องของมนุษย์ต่างดาวจะมามากขึ้น และมีข่าวออกมาชัดเจนพิสูจน์เลยว่า เท่าที่ศึกษาได้นั้นมีกี่สายพันธุ์ และจะมีอีกกี่รูปแบบ หลายสายพันธุ์ที่ปีนี้จะได้รู้กันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง ครั้งนี้น่ะ เขามาเตือนในเรื่องของภัยพิบัติ ดินปะทุ ไฟปะทุ เราจะเห็นพวกเขามากขึ้นในช่วงเดือนเมษายน เพราะอากาศร้อน พื้นที่แห้ง ที่กว้างที่โล่ง เพราะมันจอดง่าย ลงง่าย สำรวจง่าย และไม่มีใครเห็น ดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โหรวสุทำนายการเมืองอายุสั้น เศรษฐกิจต้นดีปลายดิ่งแรง ดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการเมือง เปลี่ยนขั้วแต่ไม่นาน การเมืองยุคไล่บี้ ช่วงครึ่งปีแรกจะเป็นช่วงเริ่มต้น ของการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเมือง เป็นช่วงที่มีการเลือกตั้ง แย่งชิงคะแนนเสียง การหาเสียงที่ค่อนข้างจะมีความรุนแรง และมีคดีการโกงการเลือกตั้ง รวมไปถึงการวางตัวไม่เป็นกลางของข้าราชการทหารตำรวจ อัยการผู้พิพากษา ซึ่งจะทำให้วงการราชการโดยเฉพาะในฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบนักการเมือง และวงการยุติธรรมที่ตัดสินคดีความของนักการเมืองจะมีความเสื่อม และประชาชนพากันหมดศรัทธา ไม่เชื่อถือคนทำงานในวงการนี้มากกว่าหลังรัฐประหารปี สี่เก้า และปี ห้าเจ็ด ซึ่งเหตุผลมาจากเสถียรภาพของรัฐบาลชุดเก่า ยังไงก็อยู่ไม่เกินเดือนพฤษภาคมนี้ จะต้องมีการยุบสภาก่อนเดือนพฤษภาคมอย่างแน่นอน เพราะสภาจะไม่สามารถทำงานได้ โดยเฉพาะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป แทบไม่มีกฎหมายฉบับใดผ่าน และมีแต่สสโดดประชุมและย้ายพรรคกัน ส่วนช่วงเลือกตั้งนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายน ไม่เกินเดือนกรกฎาคม ประเทศไทยจะได้รัฐบาลชุดใหม่ซึ่งจะตามดวงเมือง คงไม่ได้นายกรัฐมนตรีคนเดิมที่อยู่มาแปดปีจะไม่ได้กลับมารับตำแหน่งอีก ความคืบหน้าติ๊กกลิ่นสีเจาะสามลายเซ็นลุงตู่ลุงป้อมเสี่ยหนูใครได้เป็นนายก ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่มีความสามารถในวงการบันเทิงแถมมีข่าวว่าดูดวงแม่นยิ่งกว่าตาเห็นสำหรับติ๊กกลิ่นสีหรือชานรงค์ขันทีเท้าล่าสุดเจ้าตัวชอบทำนายทายทักลายมือลายเซ็นจนหลายคนบอกว่าแม่นงานนี้รายการคนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปดเลยขอเชิญตัวมาเปิดใจที่มาของการดูดวงพร้อมเปิดคำทำนายว่า หลังการเลือกตั้งหกหกใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย ลายเซ็นคุณพิธาแบบนี้ดีไหม ติ๊กตอบว่า เขาเขียนตัวพีโยกขวาใช่ไหมเขาอ่อนไหวจะถามใช่ไหมว่าอย่างไรก็ถือว่าใช้ได้นะไม่ได้น่ากลัวอะไรท่าทางจะใหญ่โตไหมคนนี้ ติ๊กตอบว่าใช้ได้ครับ คำถามถัดมาต่อไปลายเซ็นคุณทักษิณแบบนี้ล่ะเป็นยังไงติ๊กตอบว่า เขาเกิดยี่สิบหกกรกฎาคมวันอังคารคุณทักษิณชินวัตรเขาไม่ได้เขียนพยัญชนะเขาใช้เส้นเส้นเป็นสัญญาณบอกเส้นตรงเส้นแนวตั้งกับเส้นแนวนอน คำถามถัดมาคนนี้ไม่มีทางรู้แน่ว่าใครคนนี้ล่ะ ติ๊กตอบว่าถ้าผมรู้ล่ะ เขาเกิดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมราศีมีนลัคนาราศีมังกรอันนี้คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขาเขียนปอปาโยกซ้ายเขาเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองมาก ท่านเพิ่งเขียนได้ตำแหน่งนี้เมื่อไม่นาน เมื่อก่อนน่ะไม่ได้เซ็นแบบนี้ พิธีกรพูดว่าอ๋อเหรอลายเซ็นนี้เป็นคนเจ้าอารมณ์ไหมติ๊กตอบว่าอย่าบอกเจ้าอารมณ์ไหมเจ้าชะตาเป็นคนหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีอาทิตย์แตะกับสามขัดแย้ง เวลาจะพูดก็จะแบบไม่เคยเห็นเหรอเคยเจอเปล่าไม่เคยเห็นหรือไง คำถามถัดมาจะได้เป็นนายกอีกครั้งไหมติ๊กตอบว่าน่าสนใจแต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งเกิดราศีสิงห์ลัคนาราศีเมษรหัสหมายเลขสิบสาม พิธีกรถามว่ารหัสหมายเลขสิบสามใครคะคุณอุ๊งอิ๊งเหรอ ติ๊กตอบว่า ผมก็บอกไว้เฉยๆไม่ใช่ไม่ใช่ คำถามถัดมาถ้างั้นฉันเอาอีกหนึ่งคน แล้วคนนี้ล่ะลุงป้อมเป็นยังไง ติ๊กตอบว่าลุงป้อมเกิดสิบเอ็ดวันเสาร์ เสาร์ทางกาลโยกเป็นอะไรต่อไปเป็นธงชัย คำถามถัดมาตกลงลุงป้อมใช่ไหมติ๊กตอบว่ามีหนึ่งประยุทธ์ วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมีนาคมสองลุงป้อมสิบเอ็ดวันเสาร์ อนุทินชาญวีรกูลสิบสามกันยายนวันพุธ พิธีกรถามว่าสามคนนี้ใช่ไหมติ๊กตอบว่าผมดูตัวเลขนะเราจะไปทำนายทายทักถามว่าใครมีพลังมากกว่ากันแต่ผมน่ะบอกว่าใครก็ดีใครมาก็ดี คำถามถัดมาพิธีกรถามว่าก็ดีหมดเลยในสามคนนี้ใช่ไหม ติ๊กตอบว่าทั้งหมดถ้าใครขึ้นเป็นนายกก็ดีหมด คำถามถัดมาพอดูออกแล้วล่ะหนึ่งกับสามก็คือเสี่ยหนูค่ะ ติ๊กตอบว่าพูดไปเองนะเปล่งวาจาไปเองนะ